สวัสดีครับผมเซลบอย มารวยมอเตอร์สาขาอินโดจีนวันนี้จะพามาชม Suzuki Swift นะครับปี 2019 เครื่อง 1,200 รถเก๋ง 5 ประตูนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้านะครับไฟใสเลยเป็นรูปโฉมจากโรงงานสวยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นโลโก้ของ Suzuki นะครับรูปโฉมติดจากปี 2019 เลยสเกิร์ตรอบคันนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเลยมาดูยางกัน เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับของ Suzuki เลยนะครับผมสวยเลยนะครับ มาในรูปโฉมสีเทานะครับตัดดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับเกียร์ออโต้ เครื่องเล่น เครื่องเสียงเป็น CD นะครับผม มาในโทนเบาะกำมะหยี่นะครับ ครับเดี๋ยวเราไป ห้อง ผู้โดยสารกันนะครับผม มาชมห้องผู้โดยสารนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ โทนเบาะกำมะหยี่นะครับสีดำ กว้างโอโถงนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายนะครับเป็น ไฟท้ายสไตล์สวิฟนะครับผมก็ด้านท้ายก็จะเป็นโลโก้ของซูซูกินะครับ มีสเกิร์ตท่อคู่นะครับท่อคู่ด้วยเนาะแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับผม ดูแล้วแบบ ทรงกระทัดรัดนะครับสวยงาม มากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชม รอบๆคันกันนะครับแม็กสไตล์โรงงานเลยนะครับ มือจับจะอยู่ด้านบนนะครับมือจับฝาเปิดห้องผู้โดยสารจะอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องกันนะครับเป็นเครื่อง 1,200 จากโรงงานเลยนะครับระบบเบรก ABS นะครับผม ถ้าเดิมๆฝากระโปรงนะครับ จะไม่มีการขยับเลยนะครับผม เนาะเป็นเครื่องเดิมติดลงจากโรงงานออกมาเลยนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจ สอบถามสวิตช์คันนี้นะครับ ผมเซลบอย 062-310-9893 นะครับเรามีทั้งรถยนต์ รถเก๋งรถกระบะตู้ทึบรถคอกให้สอบถามกันนะครับสนใจติดต่อผมเซลบอยเลยนะครับผมขอบคุณครับ